สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789ปักหลักหน่วยบน วันที่ผ่านมานะครับวันที่17มกราคม2สูตรชนกันเหลืออยู่3เลขนะครับเลข4เลข8แล้วก็เลข2ผลนะครับ17มกราคมรางวัลที่1ออก878972เลขท้าย2ตัว02หน่วยบนก็มาเลข2นะครับ สูตรที่เราให้ไว้มีนะครับเลข2อยู่ตรงนี้ สูตรเข้านะครับทั้ง2สูตรนะครับ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ จะใช้สูตรเก่าอยู่1สูตรนะครับสูตรที่2ส่วนสูตรที่1จะเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า2สูตรชนกันจะเหลือเลขอะไรกันบ้างนะครับของวันที่1กุมภาพันธ์ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สูตรที่1นะครับใช้สูตรใหม่ จากสถิตินะครับย้อนหลังเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน11งวด สูตรก็คือหน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก3บวก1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  4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัวได้มาด้วยกัน5เลข สูตรที่2นะครับใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็เข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ รวมแล้วก็11งวด สูตรก็คือ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก2บวก2บวก1บวก3 5หลักบวกกันตามเลขคงที่อีก5ตัวได้มาด้วยกัน5เลข นำ2สูตรนะครับมาชนกันเหมือนเดิมนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างงวดแรกนะครับหาของวันที่2มกราคม 2569 ใช้ผลวันที่16ธันวาคม 2568 นะครับเป็นตัวตั้ง แถวที่1 763 895เลขท้าย2ตัว52 5บวก5บวก5บวก5เลข5นะครับ3ตัวแรกเป็นหน่วยบนนะครับแล้วก็ตัวที่4เป็น10ล่าง รวมกันได้20ก็ใช้เฉพาะเลข0นำ0บวกกับเลขคงที่0บวกกับ3คงที่ได้3 3บวก1คงที่4 4บวก1คงที่5 5บวก1คงที่6แล้วก็6นะครับบวกกับ1คงที่ได้7 3 4 5 6 7สูตรที่1นะครับ ต่อไปหาสูตรที่2 9บวก5บวก5บวก5บวก2 9บวก5 14 14บวก5 19 19บวก5 24 24บวก2ได้26นะครับก็ใช้เลข6 6บวกกับ0คงที่ได้6 6บวก2คงที่8 8บวก2คงที่10ใช้เลข0 0บวกกับ1คงที่ได้1แล้วก็1นะครับบวกกับ3คงที่ได้4 6 8 0 1 4ก็จับชนกันนะครับมาดูกันที่เลข3ตัวแรก เลข3มีสูตรเดียวนะครับ เลข4เลข4มีนะครับเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข5ก็มีสูตรเดียว เลข6มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข7มีสูตรเดียวนะครับ3 5 7มีเฉพาะสูตรที่1ไม่ใช้8 0 1ก็มีเฉพาะสูตรที่2ก็ไม่ใช้นะครับ2 มกราคม2สูตรนี้ชนกันเหลือ2เลข4กับ6ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก8 3 7 7 0 6เลขท้าย2ตัว1 6ก็เป็นเลข6นะครับที่เข้ามานะครับ หน่วยบน อยู่ตรงนี้นะครับเลข6ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หางวดวันที่17 มกราคม 2569 ใช้ผลวันที่2 มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 8 3 7 7 0 6เลขท้าย2ตัว1 6 6บวก6บวก6บวก1 6บวก6 12 12บวก6 18บวก1ได้19ใช้เลข9นะครับ9บวกกับ3คงที่ได้12ใช้เลข2 2บวก1คงที่3 3บวก1คงที่4 4บวก1คงที่5 5บวกกับ1คงที่ได้6 2 3 4 5 6ต่อไปหาสูตรที่2 0บวก6บวก1บวก1บวก6 6บวก1 7 7บวก1 8 8บวก6 14ใช้เลข4นะครับ4บวกกับ0คงที่ได้4 4บวก2คงที่6 6บวก2คงที่8 8บวกกับ1คงที่9แล้วก็9นะครับบวกกับ3คงที่ได้12ก็ใช้เลข2นะครับ4 6 8 9 2ตัวแรกก็เลข2เลยนะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข3มีสูตรเดียวเลข4มีนะครับเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข5ก็มีสูตรเดียวเลข6มีเหมือนกัน2สูตร 3 กับ 5 มีเฉพาะสูตรที่ 1 นะครับ 8 กับ 9 ก็มีเฉพาะสูตรที่ 2 17 มกราคม 2 สูตรนี้ชนกันเหลืออยู่ 3 เลขนะไม่ใช่ 2 3 เลขนะครับ 2 4 6 ไปดูผลกันนะครับวันที่ 17 มกราคมวันที่ 1 ออก 8 7 8 9 7 2 เลขท้าย 2 ตัว 0 10 บนนะหน่วยบนนะไม่ใช่ 10 บน หน่วยบนนะครับเลข 2 อยู่ตรงนี้ พูดผิดอีกแล้วนะครับหน่วยบนนะครับเลข 2 ถูกต้องนะครับ 10 บนเดี๋ยวเป็นงวด เป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับ 10 บนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยบนก่อน มาดูสถิติกันนะครับฝั่งซ้ายสูตรที่ 1งวดที่1ถึง8ฝั่งขวาสูตรที่2งวดที่1ถึง8ดูอย่างงวดที่3นะครับ สูตรที่1ได้4 5 6 7 8ส่วนสูตรที่2จะเป็น8 0 2 3 6ตัวเลขที่เหมือนกันจะเป็นเลข6เลข8 2เลขนะครับเข้ามาก็เป็นเลข6งวดต่อไปนะครับ สูตรที่1ได้6 7 8 9 0ส่วนสูตรที่2ได้8 0 2 3 6ตัวเลขชุดเดิมนะครับสูตรที่2ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลข0เลข6เลข8 3เลขนะครับงวดนี้เข้ามาเป็นเลข8หน่วยบน งวดต่อไปนะครับสูตรที่1ได้4 5 6 7 8สูตรที่2นะครับ6 8 0 1 4ก็มีเลข6เลข8เลข4นะครับเหมือนกัน3เลขนะครับ เข้ามาเป็นเลข6หน่วยบนแบบนี้นะครับก็มี2เลขบ้าง3เลขบ้าง4เลขบางครั้งก็มีนะครับ4เลข สถิติงวดที่9 10 11นะครับของทั้ง2สูตร2งวดล่าสุดก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับไปดูตรงนั้นได้นะครับ จาก2สูตรนี้เรามาหาวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 ใช้วันที่17 มกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 8 7 8 9 7 2เลขท้าย2ตัว 0 2 2บวก2บวก2บวก0 2บวก2 4 4บวก2 6 6ไปบวกกับเลขคงที่ 6บวกกับ3คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่2 2บวก1คงที่3 9 0 1 2 3สูตรที่1นะครับต่อไปหาสูตรที่2 7บวก2บวก0บวก0บวก2 7บวก2 9นะครับ9บวก2ได้11ก็ใช้เลข1 1บวกกับ0คงที่ได้1 1บวก2คงที่3 3บวก2คงที่5 5บวก1คงที่6 6บวกกับ3คงที่9 1 3 5 6 9จับคู่กันใช้ตัวเลขที่เลข9นะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข0มีสูตรเดียว ตัวต่อมาเป็นเลข1นะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข2ก็มีสูตรเดียว เลข3มี1ตัวนะครับมีเหมือนกันทั้ง2สูตร ครบแล้วนะครับ2สูตรชนกันเหลือ3เลขนะครับ1กุมภาพันธ์ สรุปนะครับ ปักหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ 2569 3เลขนะครับก็จะมีเลข9เลข1แล้วก็เลข3นะครับฝากไว้พิจารณาด้วย ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ